บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฮ ค่าน้ำฟรี ค่าไฟฟรี ขยายไปถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฮ ครม.เห็นชอบขยายมาตรการค่าน้ำฟรี ค่าไฟฟรี ของผู้ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกไปอีกหนึ่งปีถึงเดือนกันยายน หกสี่ เงื่อนไขเหมือนเดิม กดเงินสดได้ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงข่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกสาม ว่า วันนี้ที่ประชุมครม.มีมติขยายมาตรการช่วยเหลือค่าน้ำฟรีและค่าไฟฟ้าฟรี สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนออกไปอีกหนึ่งปี จนเดิมต้องสิ้นสุดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แทน โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิประโยชน์เท่าเดิมคือผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม เดือนติดต่อกัน หรือใช้ไฟฟ้า ห้าสิบ เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนก็สามารถใช้ได้ฟรีภายในวงเงิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน แต่หาก ใช้เกินวงเงินที่กำหนดผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนจะต้องเป็นผู้จ่ายค่าไฟฟ้าทั้งหมด ด้านค่าน้ำประปาสามารถใช้น้ำประปาฟรีภายในวงเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน หากใช้เกินวงเงินที่กำหนดผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องเป็นผู้จ่ายค่าน้ำประปาเองทั้งหมด ค่าน้ำฟรีไฟฟ้าฟรีของบัตรสวัสดิการคืออะไร วันที่ สิบแปด ของทุกเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับวงเงินช่วยเหลือ สอง รายการ ซึ่งสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้สูงสุด สามร้อยสามสิบ บาท ได้แก่ ค่าน้ำประปาฟรี หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ผู้ได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ได้ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือน หนึ่งร้อย บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เมื่อบิลค่าน้ำประปามา ผู้ใช้สิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูล และทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบแปด ของทุกเดือน และสามารถนำบัตรมากด เป็นเงินสดใช้ได้เลย ค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์คือผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ สองร้อยสามสิบ บาท และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ทั้งนี้เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรคนจนภายในวันที่ สิบแปด ของทุกเดือน และสามารถนำบัตรมากดเป็นเงินสดใช้ได้เลย ขอขอบคุณสำนักข่าว The Bangkok Insight ครับ